จงหยุดซะเจ้าไททัน นี่แกหยุดสิ ฉันบอกให้แกหยุด หูหนวกหรือไงเจ้าบ้าไอ้ รอดเรสแกนั่นแหละ เจ้าลุงเตี้ยไอ้
ผู้หมู่บ้านนี่เดือดเกินไปแล้วนะครับ
ถ้าได้เป็นราชินีแล้วจะต่อยเจ้าเตี้ยนั่นก็ได้นะ
A few moments later.
นั่นเหรอ
ตอนนั้นยังพูดว่ามนุษยชาติพินาศไปหมดซะได้ก็ดีอยู่เลย
ตอนนั้นฉันแค่เผลอพูดออกไปเท่านั้นเอง
อะไรของเธอ
นี่แก อย่าเล่นแบบนี้สิเฟ้ยยายหัวมันรู้หรือเปล่าว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะ
หยุดเถอะนะซาชา เพราะว่าฉันไม่อยากจะฆ่าเธอหรอกนะ
อย่ายัดเข้าท้องคนเดียวสิเฟ้ยเอาอย่า
โดนกินแล้วฉัน มือฉันใหญ่หัวมัน
ซาชา มันแจนะสติสตังค์ไปหมดแล้วเหรอฮะ
ตอนกำลังสำรวจไม่ค่อยมีเนื้อให้กินหรอกเหรอ น่าเห็นใจ
คอนนี่ รีบๆทำให้ซาชาสงบลง
ก็ทำอยู่เนี่ย
กล้าดีนี่หว่าไอ้หมูป่าเอ้ย
แกเองก็เถอะ จะไว้ผมไปเพื่ออะไรกัน ไอ้มั่วนิ่มไอ้เฮ้ยอะไรกันละนั่น
นี่พวกนายอย่าต่อยหน้าก็แล้วกันนะ
แกเริ่มก่อนนะเว้ย
สองคนนั่นทำบ้าอะไรกัน
หน่อยแน่
นี่นะ
โอ้ หน่อยไอ้เจ้าบ้าดิ
A few moments later.
เฮ้ยทำไมถึงไม่มีใครมาห้ามเลยล่ะ
ต้องอัดกันอีกนานแค่ไหน แย่ละสิ จะอ้วกออกมาเป็นเนื้อแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห ลูกพี่มา พวกนั้นอาจจะมีบ้านเอเรนอยู่ก็ได้นะ
ซาชา จัดคอนนี่สมบัติสิ